เอามายืนเต้น
สวัสดีค่ะพี่น้อง
วันนี้มาหยังครับ
มาเบิ่งสวนค่ะพี่น้อง
สวน มาเบิ่งปูเนาะ ตกแต่งพื้นที่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องนี่มาเบิ่งเด้อคนเผาถ่านเนี่ย
วันนี้มาเบิ่งสวนครับ ถมสวนถมพื้นที่ครับสิปลูกสร้างบ้านครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้เนาะครับเนาะมันบ่มีคนเอาครับพี่น้องเลยสิเผาถ่านไว้ใส่งานครับ ได้ขายพร้อมแล้วครับแม่นว่าพ่อ
ไปพอผลแรกทาน
ไม้ตัวนี้เป็นไม้ในสวนนะครับบ่แม่นไม้
ไม่ตาเสือ
เขาเอิ้นหยังก็ไม้บุกลุกป่ามาเด้อครับพี่น้อง ไม้ในสวนเองครับไม้ตาเสือเพิ่นว่า
ไม่ตาเสือ
ต้นตาเสือเป็นยังไงดอกครับ ผมก็บ่ฮู้นี่ครับเขตพื้นที่ของบ่าวตั้มเนาะครับเนาะว่าสิสร้างแลนด์มาร์กนี่แหละครับ มีโครงการหลายอยู่ครับ แต่บ่มีเงินอยู่ครับสิเลี้ยงหนูเพิ่นว่าพ่อเพิ่นสิเลี้ยงหนูครับอ้าวใบบัวหายใบบัวขุดดินซอยปูสวะ <laughs> อ่ามาเผาถ่านกันครับวันนี้ อยู่ฮะถ่ายหมู่บ้านเลยครับนี่เอาดินหดก่อนครับเพราะว่าเอ้ยเอาน้ำหดดินก่อนครับ เพราะว่าดินมันแข็งครับ นี่ครับเขตพื้นที่ของบ่าวตั้มครับ มีโครงการว่าจะสร้างบ้านครับ รอพี่สาวกลับมา พี่สาวเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ทันลงมาเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดเฮือนนี่แหละครับบ่าวตั้มก็เลยออกมาเบิ่งครับ มาปรับพื้นที่นะครับจักหน่อยนี่ครับอยู่อยู่ท้ายหมู่บ้านเนาะครับเนาะสุดบ้านพอดีครับบรรยากาศครับสวนผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อครับนี่ ต่อยางครับ ต่อต้นยาง ตัวนี้ก็ได้รับอนุญาตแล้วเนาะครับเนาะจากกรมป่าไม้ครับ ตัดเรียบร้อยครับ ครับผม อาเห็นยังน้องบัว
เฟือง
รถเฟือง สาวบัวก็สิทำการลดฟางครับ ไว้ไว้คุ้มต้อใหม่ครับ เพื่อเฮาสิเผา ต้อใหม่เป็นฐานเนาะครับเนาะ ถามว่าเป็นยังจังเผา มันบ่มีคนเอาครับไม่นี่ แต่เขาเสียไปเห็นยังเขาวะ
ทานกับบ่กล้าดอก
ก็เลยว่าสิเผาเป็นฐานไปไปใส่ ทำกับเขาวครับ หุงหาอาหารเลยครับไปใส่ครับ
อาโปลี อีหมอไปบ่ทันเจ้านี่ลองดักมือ
พื้นที่ครับบ่หลายหรอกครับ จักไร่พอจักงาน เกือบสองงานนี่แหละครับ ก็พอได้ได้อยู่ได้เศร้าอยู่ครับพี่น้อง อ่าสำหรับบ่าวตั้มก็ขอ จบคลิปสำนี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวไปเห็ดเวียก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย